สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าอะไรคือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Hermit The Moon นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Three of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณจะสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ ประสบการณ์ต่างๆนะคะ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความเครียดวิตกกังวลต่างๆ จะทำให้คุณนะคะ มีความชำนาญมากขึ้นนะคะ เรียนรู้แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีขึ้นค่ะ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีความชำนาญนะ แล้วก็สามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างไปได้ ความเจ็บปวดต่างๆนะคะ หรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมาค่ะ คุณจะสร้างปัญญาให้กับคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 จะเก่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Pentacles นะคะ Four of Wands และใบสุดท้ายนะคะเป็น King of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะคุณมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้รับเงินมรดกหรือนะคะ Four of Wands เนี่ยยังบ่งบอกถึงการแต่งงานได้ด้วยนะคะ คุณจะเจอคนที่ดีนะคะ คนที่ใช่นะคะ และจะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้ด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ ถือว่าปังมากนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Cups Seven of Cup ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะเป็น Hangman ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 คุณจะได้รับโอกาสค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ Queen of Cup ขึ้นมานะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะ Seven of Cup เนี่ยอาจจะมาหลากหลายช่องทางเลย และ Hangman ขึ้นมาค่ะ จะบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสในการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ปรับมุมมองความคิดปรับทัศนคตินะคะ กลับหัวคิดจะทำให้คุณนะคะ สร้างโอกาสได้เยอะนะคะ โอกาสเข้ามาเยอะนะคะ ขอให้เรียง priority แล้วก็เลือกได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ อยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ